ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย Aurelion Sol skin ใหม่ Ink Shadow Aurelion Sol อาวาบลูกบอลสีดำ หมุนหมุนหมุนเฮ้ย เต้นได้ด้วยโคตรเท่วอลลีแบร์ท็อปตายป่าวะนะ ลองเดินไปซ้อนดูดิ ไม่น่าทันละ ดันดีกว่า เฮ้ย เขายังอยู่เหรอ เฮ้ย มันหลุดเหรอ ไม่นี่มันดัก <laughs> เดี๋ยวเวลาเอาปูดีกว่า ยังไม่จบ ยังไม่จบ มามามามี W อ๋อมัน ตายปะเนี่ย สวย ไปบนดีกว่าวะ ดูวอลลีแบร์ดิ จะตายละ แก๊งแต่บน เฮ้ย มีคนหิว มีคนหิว ตาย เล่นเอโซมันต้องโลมแบบนี้ ฟรีเลนไหมเพื่อน โอ้โห ซับแม่งโคตรเป็นงาน กดเลิฟเลย เฮ้ย บนโดน สวยโอ้โหรอดด้วย มันไปหาเพื่อน เออ ไม่นะ ผมไม่มีมานานแล้ว ไม่มีมานาแล้ว มานาหมดเออ ตายวะ 3 2 1วิ่ ที่จะน่าไปหา เฮ้ย เฮ้ย มันไปหาไอ้ทอก โดนลัดนั่น ไปไหน เฮ้ย <laughs> โอ้เอโซมันฟรีกว่าดิ เพื่อนเรายังไม่มาเลย เอามันดิ สวย รถดับเพลิง เก่งเขาว่าเดี๋ยวละจีจี
Coming up fast, I thought we was moving too slow, slow, whoa, no. Making the Don't catch my drift, tell 'em mind they biz, don't catch my gist, bitch. Ain't no vibe like this, don't rock like this, don't rock, don't rock, don't rock. Don't catch my drift, tell 'em mind they biz, don't catch my gist, bitch. I'm in the cut with my homies, I'm in the cut with my homies. Show no love to the police, show no love to the phonies. No love, no love. She wanna come to my homies, she wanna ride like a pony. If you owe me, don't come around like you know me.
เฮ้ย ชิบหายละ มันปล่อยลิฟต์ อ๋ออ๋อ เอ้า ไปแล้วครับจังหวะนี้เอทรอก แฟดแล้ว แฟดแล้ว นั่น ไปไหน <laughs> เอาล่างได้นะ มีเลไลสโลมันไปไหนวะนะ
날뛰고 있습니다. 제압되었습니다. 적을
ตูม เอา ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยมันแฟดไปไหนวะนะเอเรียว เอ้า เฮ้ยมันเอาบอลลอนเลยวะเอท็อกไปตายแล้วผมโดนตีเอเรียว เกมเขาจะลาดบอลลอนได้หรือไม่ครับจังหวะนี้ เวก้าไม่มีเทเลทำไมไม่มา โอ้เซนน่า 1v5 เย็ดเช่พวกเรา ทางนี้ดิมันไม่ลงไปข้างล่าง โอ้เก็บลง <laughs> แฟดก็มีอ่ะคลิกดาวลงไปแล้วก็แฟดขึ้นมาก็ได้ เอาแล้วเอาแล้ว ชัดดาวน์ละหนึ่ง โคตรแรง ลาบาดอนแป๊บ ใจเย็น ทีม เสียบอลลอนฟรีอีกแล้วงานนี้ GG เหรอ QUADRAKILL ฮ่าฮ่าฮ่า พ่นไฟ มังกรทอง GG